ฮะ จะมาเอาชีวิตรอดใน Minecraft นะฮะ โอเคนะ พอดีฮะ เกิดมาที่นี่มีแกะนะ อย่างแรกฮะ ฆ่าแกะ ตาย ตายในมืออะตาย โอ้ยเมาติด ตาย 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 ตายไปเลย เมื่อนั้นเกิดมา ตาย ตาย ไอ้เจ้าโปรแกรม ตายไป ตาย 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 ตายไปหมด ตายหมดเลย ตาย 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 ตายแล้วก็เราก็ต้องตัดไม้ทำลายป่านะ เพื่อเอาไม้ไปก่อบ้านนะ ก่อบ้าน <laughs> อะไรเนี่ย แบบ เอ้ย ลืมไป บอก เอาไม้ไม่ตกครั้งนี้ ช่างอะเฮ้ย โดด โดด เอา โดด อะ อาจจะเอา ช่างมา เกาะ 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 โอเคนะ ก็ได้ไม้มามากพอสมควรแล้วนะครับ ก็ไม้พอสร้างบ้านนะ เราก็ต้อง อ่า หาบัวนะ โอเคนะ เจอบัวนะ อุ้ย อะไรเนี่ย บัววาร์ปได้ สุดยอด ตาย ตาย ตายไป ข้าไม่กลัวเพราะข้าคือไมครับ นะ ต้องตัดต้นหญ้านะ เพื่อทำ เอ้ย ไม่ใช่สิ เพื่อปลูกนา เอ้ย เงียบ เพื่อทำนาข้าวนะ เออ นาข้าว นะ เราต้องหาที่โล่งนะ ไงล่ะ โอเคนะ ผมกะว่าจะสร้างที่นี่นะครับ นี่นะ โอเคนะ ต้อง อย่างแรกนะ คุณต้องลง Too Many Item นะ แล้วก็เสกอันนี้มานะครับ นี่ นี่นะ ถุยไม่ใช่ ออกไป ไม่ ไม่เกี่ยวเลยเนี่ย ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ออกไป เอาชีวิตรอด ไม่ใช่จะมาโกง ไป นี่ ไปได้ ผมก็เสียดายนะครับ ไหนอะ เสียดาย โอเคนะ ได้แล้วนะ ก็ทำการปิด Too Many Item นะ เดี๋ยวผมว่าเราโกงนะ เนื่องจากเราก็คราฟไม้ได้แล้วนะ นะ ให้เราไปแปะที่พื้นอย่างนี้นะ เพื่อทำเป็นที่อยู่ของพวกเรานะ เมื่อตอนฝนตกเราจะได้ไม่ต้องไปเปียกฝนนะ ตี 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 เบาะ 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 ต้องตก เบาะ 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 ตึ๊บ ตะ ตึ๊บ ตะ ตึ๊บ ตึ๊บ ทำไมมันลำบากขนาดนี้เนี่ย เนื่องจาก อ่ะ อ่า นี้แล้วก็เราเริ่มจากพอมีที่อยู่กันแล้วนะ ก็ถือว่าพอมีนะ พออยู่พอกินนะ เราจะทำโต๊ะคราฟกันนะครับ เพื่อการสะดวก เพื่อความสะดวกต่อการคราฟของนะ โอ้ยขออึดอ้ายโล คุณต้องคับขวานนะ เพื่อไปคุณต้องคับขวานเพื่อการรวดเร็วในการตัดไม้นะ นี่คือขวานนะ นี่ไม่เรียกว่าขวานนะ ขวานวิธีใช้ก็ใช้อย่างนี้นะ วิ่ง วิ่งไป วิ่ง วิ่ง สับหัว ตึ๊บนะ ก็ความเร็วจะเริ่มเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็รอรับไม้จากสวรรค์นะ ได้นะ เรา เราต้องการอาหารเพิ่มขึ้นนะ ไม่งั้นเราอยู่ได้ไม่ถึงครึ่งวันแน่ๆ ปะ ตึบ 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 โอเคนะ ตอนนี้เราก็เริ่มมีไม้นะ มีของกินนะ เราจะมาฝึกว่ายน้ำกันนะ โดยการว่ายท่าฟรีสไตล์นะ เอาบอกมึงว่าย บอกมึงว่าย ว่ายไปดิ โอ้ สงสัยสระตื้นไปนะ ต้องไปที่สระที่ลึกกว่านี้นะ ว่าย ฟรีสไตล์ ฟรีสไตล์ ตื้ม โอ้ย ตัว F ไหนอะ F ห้า อันนี้คือ เอา ว่ายวิ ว่ายสิครับ กันเชียงก็ได้ ไม่ว่ากัน วิ่งโดดตึก กันเชียง ตึ๊บ โอ้ ว่ายน้ำสิครับ ฟรีสไตล์ กันเชียง ผีเสื้ออะไรก็ได้ ว่ายมาเถอะ นะฮะ เนื่องจากไมน์คราฟเราไม่มีความสามารถในการว่ายน้ำนะ ก็ช่างมันนะ โอเค เข้าเรื่องนะ เราเรื่องมากกันพอแล้ว ให้เราหาหินนะ กินเนื้อบัวดิบๆนี่แหละ ดีต่อสุขภาพ ตึบ อ่านะ แล้วก็เจอหินแล้วนะ ก็นะครับ ที่เจาะหินมานะ วิ่ง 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 จะมา โอเคนะ โอ้ย ตึบ ตึบ อ่า ตึบ ตับ ตึบ โอเคนะ ก็ได้ขวานนี่ เอ้ย ก็ได้ อ่า เรียกว่าอะไรวะ อ่า เรียกว่า อ่า ช่างนะ มันเรียกว่านั่นนะ ผมก็เรียกว่านั่นแหละ นะ ขอไปนะ ต้องเข้ามาแปดอันนะ หรือว่าเกินนั้นก็ได้นะ ขอ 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 โอเคนะ ได้มาเกินด้วยนะ ขอ ขอ กูคิดไม่นี่เอา เอาอะไรมาเคาะเนี่ย โอเคนะ ก็ได้หินมาพอสมควรนะ ก็เราต้องไปคราฟเตาผิงนะ เพื่อเป็นความอบอบอุ่นนะ เพราะในทะเลทรายเนี่ยตอนกลางคืนอุณหภูมิมันจะลดต่ำมากนะ ต้องไปคราฟเตาผิงนะ ก็ต้องคราฟประตูนะ เดี๋ยวซอมบงซอมบี้นะ มันจะมาบุกเข้าบ้านเรานะ เนื่องจากผมกลัวซอมบี้ฮะ โอเคนะ เราเหลือเราขาหลังคาใช่ไหมครับ ผมไม่ซีเรียสนะ ผมไม่ซีเรียสเรื่องขาเรื่องหลังคานะ อ้าวไม่พอแล้วกูจะอยู่ยังไงเนี่ย อยู่ได้ไงเนี่ยหลังคาไม่พอ อยู่ได้ไงเนี่ยเฮ้อสักหรอ โอเคนะต้องมาครับเตียงนะ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องไปทงทุกข์ทรมานกับตอนกลางคืนนะ ก็ต้องไปค้าไม้ตัวสติ๊กนะ เพื่อเราครับตัวตัวสติ๊กแล้วเราสามารถไปตีป้อมคนอื่นได้อย่างไม่ต้องกลัวใครนะถุยได้มันหอนแล้ว ใช่ไหมครับเตาครับเทียนนะ ต้องปักไว้หน้าบ้านนะผีผีจะไม่ต้องเข้าบ้านนะ ปักไว้หน้าบ้านอีกอันนะเพื่อเป็นมงคลนะ เนื่องจากใกล้ถึงวันวิสาขบูชาแล้วต้องปักเทียนอ้อมบ้านดิ โอเคนะ นี่คือบ้านนะ นี่คือบ้านนะ มันคือบ้านนะ นี่คือเรียกว่าบ้านนะ โอเคงั้นตัดไม้ต่อ แอปเปิ้ล จุเข้าไป โอเคนะก็ มีงานด่วนเข้านะก็ขอตัดไปช่วงว่างๆนะ ทีนี้ก็มาต่อจากเรื่องเมื่อกี้นะ โอ้ยกระตุกกระตุกอะ ปิดเปิดไม่นานกระตุกแล้วขอเข้าใหม่นะ โอเคนะลื่นไหลปกติไหลลื่นนะ ไอเรากำลังการตัดไม้ต่อไปนะ เพื่อการ <laughs> ไปทำหลังคาบ้านเรานะโอ้ยอะไรเนี่ย เอาละบ้านอยู่ไหนเนี่ย กระตุกอะไม่ได้กระตุกกระตุกทำไม โอ้มันไม่ไม่กระตุกเลยตอนแรก ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไร ไม่ใช่อะไร อะไรเกิดเกิดอะไรขึ้น อะไรเนี่ยขอไปแก้ไปโอเคนะก็แก้เรียบร้อยแล้วนะปัญหา Google Google Chrome เปิดเองนะ ก็ทนนะเพราะมันกระตุกนะ โอเคนะ ก็ได้ของ <laughs> ทำหลังคาบ้านเราแล้ว เนี่ยนะสวยงามนะบ้านเรานะถ้าผมมีของมากกว่านี้ก็จะทำให้มันสวยงามกว่านี้นะ แต่ว่า ผมมีแค่นี้ ไม่กระตุก ลงบินใหม่ดีไหมเนี่ย แต่ผมกลัว ผมกลัวได้มันหายอีกอะ สัปดาห์นี้ผมลงมา สามสี่ รอบแล้วเนี่ย โอเคนะ เนื่องจากเราอยู่นานแล้วตอนเที่ยงน้ำเราก็ยังไม่ได้อาบนะจะไปอาบน้ำกันนะ ใช้น้ำ เออท้องฟ้าสีขาว ช่างมันนะ มานะเข้าเรื่อง ให้เราทำการขุดหินเพิ่มนะ ขุดอย่าง ช้าๆนะอย่าอย่ารีบร้อน เร็วๆดิวะ ดึบดึบ ตอนนี้ก็จะเริ่มเย็นแล้วนะต้องทำงานเข้าบ้าน เนี่ยฮะ หลังจากเราได้ขนาดนี้แล้วก็ต้อง ไปคราฟดาบนะแต่ขี้เกียจออกไปหาหินอีกละเพราะมันจะมืดแล้ว ผมก็ไปหาไม้แทนนะ อย่างรวดเร็วเพราะข้าคือ Assassin เกี่ยวไหมเนี่ย ลำบากไหมเนี่ยเล่นเองตกมุกเองเนี่ย ตึบ ตึบ ตอนนี้เริ่ม เริ่ม เริ่มเย็นบวกเริ่มแหลกแล้วนะ โอเคนะ กระตุก ไม่กระตุกอะตอนแรกก็มีกระตุกเลย โอเคนะ จะจะก็คือจะนารูโตะ เริ่มต้องนอนนะ แล้ววันต่อมาก็จะเจอกันนะเอาชีวิตรอดในคืนแรกนะ บ๊ายบายครับ